สบายดีทักทายสบายดีพี่น้องเนาะวันนี้ อากาศเปลี่ยนพี่น้อง วันที่หนึ่งเดือนสี่ April Fool Day แต่เป็นเป็นมื้อที่ว่า อากาศเปลี่ยนมันบ่จิตพี่น้องฝนตกแล้วอากาศมีอากาศหนาวเนาะ สำหรับมื้อนี้บ้านบ่จิตพี่น้อง จะได้กะ พยายามไปเด้อพี่น้องเด้อรักษาสุขภาพเบิดสุขุสุคนนะ อากาศเปลี่ยนมื้อนี้พี่น้อง <laughs> April Fool Day วันขี้ตั๋วมื้อนี้พี่น้อง วันขี้ตั๋วหรือวันอ่าโกหกนั่นแหละนะพี่น้องเนาะแต่ว่ามื้อนี้ก็บ่จิตก็ระวังตัวที่สุดแล้ว ย้านถึกตั๋วแต่ว่าบ่ได้ถึกตั๋วได้บัดนี้พี่น้องปลอดภัยนะพี่น้องเนาะ <laughs> แต่ที่จริงบ่จิตก็บ่แม่นคนขี้ตั๋วอยู่แล้วบ่มักตั๋วนะพี่น้องเนาะคนจริงใจ มื้อนี้มา ผิงไฟหน่อยหนึ่งแล้วก็จี่ข้าวจี่พี่น้อง แบบบ้านๆเฮาพี่น้องเนาะ มันอากาศหนาวนะพี่น้องอากาศเย็นๆหน่อยหนึ่งจี่ข้าวจี่อ่าอยู่ข้างกองไฟนะพี่น้องเนาะ เหมาะแก่อากาศหนาวพี่น้องแก่จี่ข้าวจี่ นะนะข้าวจี่บ้านเฮา <laughs> กินแบบบ้านอาหารบ้านเฮาเนี่ยพี่น้อง จี่ข้าวจี่แล้วก็นั่งพิงไฟนะพี่น้องเนาะ มันหนาวพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะอากาศหนาวหลายเด้อ เนาะพี่น้องเนาะ นั่งปิ้งข้าวจี่พี่น้อง นั่งจี่ข้าวจี่อยู่ข้างกองไฟ อากาศหนาวเหมาะแก่การจี่ข้าวจี่พี่น้องมันพายุเข้าบ้านบ่จิตพี่น้องเอ้ย จังได๋สิเก็บภาพบรรยากาศอยู่ข้างนอกมาให้เบิ่งพี่น้องบรรยากาศลมๆนะ ลมแรงขนาดบัดนี้พี่น้อง นี่กำลังจะไปเกลือเป็ดพี่น้อง ให้อาหารเป็ดของบ่จิตนั่นเองพี่น้องนะนี่แหละทางด้านหลัง ย่างน้ำก้นแหละพี่น้อง ลมแห้งพี่น้องเอ้ย ทั้งลมทั้งหนาวนะวันนี้นะทุกคน รักษาสุขภาพไปด้วยทุกคนเด้อ ตัวนี้สิเกลือเป็ดก่อนพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็กำลังมาเกลือเป็ดพี่น้องเกลือเป็ดยามแลง วันนี้ถือว่าลม ลมแห้งพอสมควรพี่น้องเอ้ย ทั้งลมแล้วก็มีฝนตกนำนำพี่น้องเนาะ อยู่ที่เซโน บ้านปอจิต เกลือเป็ดยามแลงนะทุกคนนะ เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเลาะบึงอ่างเลี้ยงกบกับอ่างเลี้ยงปลาพี่น้อง ก็แล้วเลยพี่น้องเนาะแต่ว่าบ่ทันโบกเนาะ หนึ่งสอง สามสี่ห้องพี่น้องทั้งหมดมีสี่ห้อง แต่ว่าบ่ทันโบกมาก็แล้ว ปล่อยน้ำใส่อยู่ตอนนี้ ปล่อยน้ำแบบว่าคนดินเขานะพี่น้อง <coughs> สำหรับอ่างกบอ่างปลาเนาะ ตอนนี้มันเกลือเป็ดทุกคนเกลือเป็ดเกลือไก่ นะพี่น้องยามแลง ยามแลงสไตล์ บ่จิต สไตล์สบายสบายไปเนาะบ่มีหยังหลายสไตล์แบบเศรษฐกิจพอเพียงพี่น้อง ตอนนี้ก็อยู่ที่หอพักคือเก่าคือเดิมเนาะ ยามแลง เป็ดหลายเลยพี่น้อง ทั้งเป็ดทั้งไก่เนาะ เป็ดก็กำลังใหญ่เห็นบ่พี่น้องเริ่มใหญ่แล้ว สิพาไปเลาะเบิ่งอ่างเลี้ยงกบบัดนี้พี่น้อง ปล่อยน้ำใส่ทางในมา เฮ็ดให้ดินแจบพี่น้องสิเทพืชมันตัวน่ะ เฮ็ดให้ดินแจบมาน้ำซะก่อนเปิดน้ำซะก่อนตอนนี้พี่น้อง มีทั้งหมดสี่ห้อง นี่พาเลาะเบิ่งพี่น้อง นี่แม่เนาะปล่อยน้ำใส่อยู่ตอนนี้ มาให้ดินแจบก่อนเนาะ สำหรับอ่างทางด้านในพี่น้อง จะเห็นเลยเนาะ อันนี้กาแมนอันนี้กาแมนนะพี่น้อง ต้องเปิดน้ำใส่ มาให้มันแจบนะ สำหรับอ่าง เลี้ยงกบอ่างเลี้ยงปลาทุกคน แล้วก็ไก่ไปเนี่ยไปกินทำแล้วไก่ไก่กับ ไก่นี่มันไก่ประจิตพี่น้องไก่ขาว มันมาญาติเป็นประจิตกินทำ มากวดก่อน กวดทำมันก่อน มากิน ไก่ไก่เขาเนาะ มันไล่เป็ดไว้จิตเนาะ ต้องไล่ออกไปไปปุ๊บไปเป็ดก็ได้ มันเป็นกว่าไก่ บรรยากาศยามแลงทุกคน อ่างเลี้ยงกบนะทุกคนเนาะ ตอนนี้จะมากินหมักม่วงเนาะ รู้สึกว่าอยากสมเนาะ มะม่วงสดๆจากต้นเลยพี่น้อง นี่นะพี่น้องมาเด็ดเอาพี่น้อง สดๆจากต้นเลยพี่น้อง บ่กินหลายดอกนะพี่น้องกินหมักหนึ่งพอ นี่พี่น้องมะม่วงต้น กินสมยามแลง <laughs> อยากสมพี่น้อง จะไปกินอยู่โต๊ะ มันนี่ก็หนาวพี่น้องเอ้ยเปิดไปทางใด อยู่คนเดียว เปรี้ยวๆแบบสายลมสายลมพี่น้องเนาะ สไตล์อ่ามีลมพัดในยามแลงพี่น้อง อยู่ที่บ้านผมคิดเองเนาะเด็กคือเห็นแหละ กินมะม่วงจะมากินมะม่วงจับเกลือเนาะ อือหือ สดๆจากต้นเลยนะทุกคนนะ ยามแลงพี่น้อง อยู่ที่ อ่าหอพักเนาะไม่ไปไหนดอก ใหญ่กับม่วงครับพี่น้อง จับเกือบเป็ดเกือบไก่แล้วนะ จะไปไปไหน นอนมืดมือมันเลยกันเลย ตื่นมากครับ รู้สึกว่าอยากสุก อือฮึ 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 ส้มพี่น้องส้ม สำหรับคลิปวันนี้ก็ สิได้จบเพียงเท่านี้พี่น้องบ่มีหยังหลายพี่น้อง ขอบคุณขอบใจทุกๆการติดตามรับชมของพี่น้องเบิดสุผู้สุคนนะ สำหรับวันนี้สิได้จบเลยพี่น้องเนาะพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบาย ส้ม